กลับสู่เบรกที่ห้าค่ะ โอ้โห เบรกสุดท้ายแล้วต้องพิเศษแน่นอน
ครับ
อืม
เพราะตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังพูดถึงนักเตะทีมชาติไทย
แน่นอน
แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอคือรายการเราไม่ใช่รายการธรรมดา
เพราะว่าอะไรกับเราไม่ธรรมดา
คือตอนนี้คนเนี่ยให้ความสนใจกับปัจจุบันเพราะเขาเพิ่งคว้าแชมป์มาแต่ผมว่าความสำเร็จจริงๆของคนเนี่ยที่สำคัญที่สุดมันคือจุดริเริ่ม
ใช่ จุดเริ่มต้น
ตอน อ่าถูกต้องตอนนี้เราคงได้ยินคนพูดกันเยอะว่าโอ้โหช็อตชัปปุยยิง สอง สาม เมสซี่เจ
สวยชับปุยหล่อ
อ่าขออภัยชัปปุยยิงหนึ่งต่อสามเมสซี่เจยิงสองต่อสามแต่ตอนนี้
ค่ะ อืม
ดูแลสนุกพอเราเห็นบุคคลเหล่านี้ โตขึ้นมาจนสามารถสร้างความประทับใจครั้งประวัติศาสตร์ได้แต่ผมต้องการจะบอกกับทุกคนว่าเราต้องให้ความสำคัญกับจุดเริ่มต้นด้วย
เรื่อยๆใช่
คือฟีเวอร์ตอนนี้ทุกคนแห่มาหมดเนี่ยก็เข้าใจได้แต่วันนี้ผมอยากจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในวันที่เขา
ใช่ ค่ะ
ยังไม่ดังขนาดเนี้ย
ใช่ แล้วบางคนยังไม่รู้เลยว่าแต่ละคนมาจากทีมไหนอะไรยังไง ไม่มีใครทราบ
ผมไปเคยยิงจุดโทษแข่งกับกวินมาแล้ว
อ่า
เมสซี่เจที่กว่าจะเลี้ยงแบบนี้ คำถามแรกของผมก็คือเขาฝึกอย่างไร
อืม
แม้กระทั่งโค้ชซิโก้ซึ่งเขาฉายแววเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วเพราะครั้งแรกที่เขามาออกรายการผมพี่ซิโก้ก็มาคุยเรื่อง
ค่ะ
ความรุนแรงในเกมฟุตบอลมีช่วงหนึ่งบอลไทยมีเรื่องกันเยอะ
อ๋อใช่
ไม่ใช่ช่วงหนึ่งช่วงนี้ก็ยังมีอยู่ฉะนั้นฉะนั้นเนี่ย ทั้งหมดที่ผมได้เล่าไปเนี่ย บุคคลเหล่านี้ย้อนกลับไป เขาเป็นยังไง
เออน่าสนใจใช่แล้ว
น่าสนใจแค่ไหน เรา
จัดไป
จัดไป กวินนะฮะอายุเพียงแค่ยี่สิบเท่านั้นทางด้านของผู้จัดการทีมชาติไทยไบรอัน ร็อบสัน
ครับ
เขาเป็นตำนานแมนยู
ครับ
ตอนนี้เขาดำรงตำแหน่งเป็นทูตของแมนยูเขายังพูดคุยกับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันอยู่แล้วก็มีข่าวออกมาอีกเขาบอกร็อบสันบอกว่าคุณมีพรสวรรค์แล้วก็จะมีการส่งเทปคุณไปให้แมนยูได้พิจารณาตรงนี้ตรงนี้ได้ทราบข้อมูลจากร็อบสันไหม
อ่า ครับ ทราบทราบมาแล้วครับคือตอนนั้นไทยไปแข่งที่อิหร่านแล้วก็วันรุ่งขึ้นเนี่ยผมได้ข่าวจากพี่โตโค้ชประตูผมว่าเขาอยากจะส่งมาผมมาไปฝึกที่แมนยูดูเพราะว่าโทมัสคุชเชกอะครับที่
อ่า ครับ
ที่เป็นมือสองของแมนยูอยู่ตอนนี้ก็คือเขาบอกว่าถ้าเทียบกันตอนอายุยี่สิบอะคือคือผมอาจจะแบบดีกว่าเขา
แมนยู สัมภาษณ์อยู่ดีๆฝนก็ตกกระหน่ำคุยต่อไม่ได้ไหนๆก็ไหนๆท้าแข่งยิงจุดโทษท่ามกลางสายฝนเลยดีกว่า กวิน ดัสกรลีซอ ลูกแรกผมอาสา หนึ่งศูนย์ ทีมช็อตเด็ดนำ กวินแปรแชมป์หลงทาง หนึ่งหนึ่ง เน้นๆวู้ ดัสกรทองเหลาซัดกระแทกคาน สองหนึ่ง ทีมช็อตเด็ดขึ้นนำทีมกวินอีกครั้ง กวินจะตีเสมอได้หรือไม่ สองสอง สุมาโฮโร่ยาย่านักบอลค่าตัว ยี่สิบ ล้านที่เตรียมไปเล่นที่เบลเยียมพลาดคนแรกครับ ทีมกวินมีสิทธิ์ขึ้นนำแต่ยายาเซฟไว้ด้วยขาต้องลุ้นกันที่คนสุดท้าย ลีซอธีรเทพวิโนไทย สามสอง ทีมช็อตเด็ดขึ้นแท่นนำลูกสุดท้ายกวินยิงพลาดแพ้ยิงเข้าถึงเสมอแล้วเข้าอย่างงดงามครับเสมอกันอย่างสุดมัน สามต่อสาม จากช็อตเด็ดลากหลบสามจังหวะนี้ซุปตาคนใหม่แจ้งเกิดแล้วครับและเขารู้สึกอย่างไรที่ได้รับใช้ทีมชาติในวัยเพียง สิบเก้า
ผมภูมิใจครับที่ผมได้ลงเล่นแล้วผมได้ทำให้เต็มที่แต่แต่แบบเราไม่ได้ผลตอบแทนกลับมาที่ดีครับเราก็ผิดหวังฟุตบอลเป็นลูกกลมไม่จริงครับพี่แต่แบบมันต้องอาศัยฟ้าช่วยดวงช่วยด้วยแต่ผมก็ขอชื่นชมโค้ชวินนี่นะครับ ที่แบบเขากล้าให้โอกาสเด็กคนหนึ่งครับที่อายุน้อยครับแบบถ้าเขาไม่ได้คุมต่อไปอ่ะ ผมก็จะขอบคุณเขาที่แบบเขาให้โอกาส
ตอนนี้ทุกคนก็มาโฟกัสว่าเราไปบอลโลกได้จริงๆลืมไปแล้วไอ้เรื่องที่บอกว่านักเตะไทยเจ้าอารมณ์เวลาแพ้ชอบไปหาเรื่องเขาบอลแพ้คนไม่แพ้
อ่า ครับ
ทำยังไง
คือ คนรู้จักประเทศไทยเนี่ยมวยไทยใช่ไหมแต่ทีนี้เขาก็มาแมทกับฟุตบอล
อ่า
ซึ่งเรารู้สึกดีไหมไม่รู้สึกดีเลยโกรธ
อืม
นะถ้าใครพูดก็เหมือนอยากจะชกหน้าต่อยเลยแหละ
อืม
มันก็เลยทำให้เรามีความว่าเราต้องทำการบ้านนะ ถ้าเราคุมทีมใดทีมหนึ่งเนี่ยจะต้องมีคำว่ามวยโลกนะ
อืม
ฉะนั้นในสนามเนี่ยเราควรจะต้องเล่น ยังไง
อืม
ถ้าเราไปโดนใบแดงเนี่ยหนึ่งคน เพื่อนก็ต้องเหนื่อย เราก็บอกว่า ถ้าคนไหนโดนใบแดงเนี่ยเท่ากับว่าเห็นแก่ตัว
อืมพี่แชมป์น่าดีใจเนาะแต่ละคนที่แบบตอนหน้ายังอ้อๆอยู่เลยนะ
นะ
พี่ด้วยเออ
เจนี่ยังเจนี่ยังแบบโอ้โหเลี้ยงหลบกลวยอยู่เลยนะ
ใช่
หลบกรวยกรวย
กล้วยพี่ตองยังแบบไว้ทรงผมแบบรักใสรักใส
ตอนแรกผมก็ตกใจเพราะว่าเมสซี่เจบอกอ๋อตอนเป็นเด็กผมเลี้ยงหลบกลวยครับผมก็ฮะอะไรนะอ๋อกรวย
สมัยนะ กล้วย
บางครั้งรอเรือรอลิงเนี่ยสำคัญมากนะฮะผมนั่งคุยกับเขาผมอ๋อโอเคเลี้ยงหลบกรวย
อ่า กรวยใช่แล้วค่ะแล้วพี่แชมป์รู้ไหมว่าสมัยเนี้ยนักฟุตบอลไทยเราเนี่ยสายตาดีมาก
<laughs> นะฮะ ผมว่านอกจากนอกจากสายตามองหาชัยชนะและประตูนะครับผมอยู่ในเหตุการณ์นั้นเลยในวันที่เขาเพิ่งกลับมาเมื่อวันอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
ใช่แล้ว
ผมกับคุณวิวพอดีไปเดินอยู่ที่สยาม Discovery
ใช่
และบังเอิญรถบัสขับผ่านพอดี
ผ่านพอดี
ระยะเนี่ยน่าจะอยู่ห่างกันประมาณห้าสิบเมตร
ใช่ผมไกลอยู่
อ้าววิวเกิดอะไรขึ้น
ก็พอดีว่าวิวเจอ
อยู่ในร้านด้วยนะคือมีกระจกอยู่นะ
ใช่ มีกระจกปิดอยู่นี่เลยวิวก็เกาะตรงกระจกเลย
คุณวิวทำท่าตุ๊กแกนะคุณวิวฮะนี่กระจกฮะ
ฮ่าอยู่กันแล้วก็เกาะ ถ้าเกิดไม่มีกระจกก็น่าจะชนไปแล้วก็ได้แล้วเจเขาบอกงี้ชัปปุยก็หันมา
แล้วเกิดอะไร ห้าสิบเมตรเนี่ยนะ
ไกลพี่จริงๆเขาอยู่ตรงถนนเราอยู่ในห้างคิดดูเขาก็กำลังโบกมือให้กับคนทั่วไปใช่ไหมที่แบบว่าขับรถตามอะไรอย่างเงี้ยหันมาเจอวิเขาก็
อ่า
นี่อย่างนี้เลยแล้วสักพักหนึ่งก็สะกิดเจเจก็หันมาแล้วก็ยกมือไหว้พี่
อ่าแล้วเจเป็นไง วิวคุณแน่ใจได้ไงคุณคุณผู้ชมถามว่าเขาเขาอาจจะทักคนอื่นก็ได้รู้ได้ไงว่าเขาทักคุณ
โหพี่เขาหันมามองขนาดนั้น
ขขนาดไหน
อย่างเงี้ย แล้วคือเรามองกลับอย่างเงี้ยคือเราก็รู้แล้วเออเขาเห็นเรา
<laughs> เพราะไม่ใช่เจไหว้ด้วยปกติปกติเขาอย่างนี้เขาก็ยกมือไหว้
ไหว้ยกมือไหว้พี่ อ่าจริง
ฉะนั้นการสายตาสำคัญมาก
ค่ะ
หลังๆก็ใส่เลนส์แต่ใส่เลนส์ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุดเพราะอะไรครับ
อ่า เพราะบางทีอาจจะเกิดอันตรายได้นี่ล่าสุดไปหาหมอตามาพี่แชมป์เขาบอกบางคนอะใส่คอนแทคเลนส์แล้วเหมือนกับว่า
อ่า
มันไหลขึ้นไปข้างบนนะพี่
อ่า
แล้วเขาดึงออกไม่ได้นะ
เข้าใจ
อันตรายคือแบบทั้งๆที่ไม่ได้ขยี้หรืออะไรนะบางทีมันตาแห้ง
อ่า มันเคลื่อนเพราะว่าตาคนเราไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่
หรืออีกอันหนึ่งเราเห็นฟุตบอลบอลอัดปุ๊บคอนแทคหลุด
อ
ถ้าทีมที่เขาเตืรียมตัวดีๆเนี่ยสตาฟโค้ชจะต้องมีคอนแทคเผื่อไว้ฉะนั้นตอนนี้ในช่วงที่กีฬากำลังพัฒนาในช่วงที่ผมคิดว่าต้องช่วยเหลือนักกีฬาเขาก็เลยเริ่มมีการผ่าตัดสายตาโดยใช้เลเซอร์
ม ค่ะ
เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆเพราะว่ามองยิ่งเห็นยิ่งชัด
อืม
ก็เป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณชนะฉะนั้นตอนนี้เทคโนโลยีเกี่ยวกับการผ่าตัดสายตามันไปถึงไหนแล้วหมดยุคแว่นหมดยุคเลน
ค่ะ อืม พี่พี่หมดดูแว่นแต่พี่ดูทีมงานพี่ยังใส่แว่นอยู่
ก็ไม่เป็นไรครับเขาไม่ได้เป็นเขาไม่ได้เล่นกีฬาเนี่ยฮะ เขาไม่ได้เล่นเขาไม่ได้ถ้าไม่ได้เล่นกีฬานี่ไม่เป็นไร
ไม่
สำหรับนักกีฬาพวกนี้มันนักรัก นักรัก
อ๋อ มีสี่ตา
มีสี่ตาทำตัวเป็นคนดีอ่ะเข้าเรื่อง โนแว่นโนเลน แล้วตอนนี้เทคโนโลยีไปถึงไหนเรา
จัดไป
จัดไป คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องของกีฬานะครับแน่นอนฮะหากคุณสามารถมองได้ชัดกว่าคุณก็ได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับจากวิทยาการนะครับจากความพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีนั้นตอนนี้คุณผู้ชมฮะ คงจะรู้จักคำว่าเลสิกดีแต่ว่าเลสิกนั้นมีกี่ประเภทและล่าสุดนั้นได้มีประเภทที่เรียกได้ว่าเหมาะสำหรับนักกีฬามากที่สุดจะเป็นอย่างไรวันนี้ผมอยู่กับคุณหมอกิฟต์ธารินีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหมอครับผมเข้ามาห้องนี้ผมเจออันตัวนี้ก่อนเลยฮะคุณผู้ชมฮะอะไรครับเนี่ยตุ๊กตาหมีเหรอฮะ
ตุ๊กตาหมีให้คนไข้กอดจะได้ช่วงที่ทำผ่าตัดจะได้รู้สึก
อ๋อนี่ฮะคือหลายคนอาจจะกลัวนะครับในการทำเลสิกเพราะหลายคนเข้าใจว่าการทำเนี่ยเหมือนกับใช้มีดเนี่ยไปเฉือนทางด้านของเขาใช้คำว่าไงนะฮะ
รีแลกซ์อะค่ะ กระจกตา
เฉือนกระจกตาเหมือนกับเปิดออกมาพอเปิดออกมาเสร็จก็เอาเลเซอร์ยิงเพื่อเหมือนกับเป็นการจูนทูนทางด้านของสายตาให้มันมาสู่ปกติ
ค่ะ
วันนี้คุณหมอจะบอกผมว่ามีแบบโบราณมีแบบทันสมัย
ก็คือไม่
และมีแบบล่าสุดจะให้ดูว่าไอ้ที่คุณกลัวว่าอุ้ยเอามีดมาเฉือนตรงนี้ฉันมันดูน่ากลัวจังเลยคุณหมอลองอธิบายเมื่อกี้ที่เราได้คุยกันเป็นยังไงครับ
ค่ะ
ย้อนอดีตไปก่อนฮะ
ก็คือถ้า
เมื่อสักเท่าไหร่นะสิบกว่าปีก่อนใช่ไหมฮะคุณหมอฮะ
ใช้เลสิกทำมาประมาณยี่สิบปีคือจริงๆมันก็ไม่ใช่แบบโบราณนะคะมันก็เป็นแบบที่ดั้งเดิมใช่ค่ะ
แบบแบบ แบบแรกเริ่มอ่าแบบแรกเริ่มนะฮะ
คือถ้าแบบเดิมเนี้ยมันก็จะเป็นคือเลสิกประกอบไปด้วยสองขั้นตอนหลักๆนะคะคือการแยกชั้นกระจกตาขั้นตอนแรกก็คือจะใส่เครื่องมือใส่เข้าไปเป็นเครื่องมือเป็นใบมีดชนิดพิเศษอะค่ะ
อ่านี่ฮะ มีดเฉือนนะฮะ
อ่าแล้วก็วิ่งเข้าไปเพื่อเปิดเป็นฝากระจกตาบางๆประมาณสัก
เปิด
หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ไมครอนนะคะ
อ่าฮะ
หลังจากที่เปิดกระจกตาขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะใช้ตัวเลเซอร์อีกตัวหนึ่งก็คือเป็น Excimer Laser นะคะ
ยิงตาดำใช่ไหมฮะ
เพื่อจะยิงยิงกระจกตาเพื่อแก้ไขสายตาซึ่งตรงนี้เนี่ยจะยิงมากยิงน้อยก็คือขึ้นอยู่กับค่าสายตาของเราทีนี้อันที่เป็นตัวใหม่ละ
อันนี้ตัวใหม่ล่าสุดที่บอกว่าเหมาะสำหรับนักกีฬาที่บอกว่าแผลเล็กใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าเป็น ReLEx
Relax
นะคะก็คือเป็นเลสิกไร้ใบมีดชนิดแผลเล็กนะคะเราใช้เครื่องตัวเดียวก็คือตัว VisuMax Femtosecond Laser
นี่ก็คือยิงเพื่อเปิดถูกไหมฮะ
ใช่ก็คือยิงเลเซอร์เป็นชั้นนะคะคือยิงในเนื้อกระจกตาให้เป็นชั้นสองชั้นซึ่งสองชั้นเนี่ยจะห่างกันเท่ากับค่าสายตาที่เราต้องการรักษา
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเปิดแผลเล็กๆประมาณสักสี่มิลนะคะ
อ่าอย่างนั้นอย่างนั้นคนที่ต้องทำเฟมโตกับ ReLEx ต่างกันยังไงครับเขาดูยังไงฮะ
สองอันนี้เนี่ยจริงๆแล้วมีมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์คล้ายกัน
ครับ
ก็คือเป็นกลุ่มสายตาสั้นสายตาเอียงนะคะเหมือนเหมือนกันแต่ว่า
อ่าฮะ
ReLEx เนี่ยมีข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่าในกลุ่มสายตายาวทำไม่ได้
อ๋อ
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นเลสิกเนี่ยมันทำได้ทั้งสั้นทั้งยาวทั้งเอียง เออแล้วก็โดยรวมๆจะต่างกัน
แล้วราคาเท่ากันไหมฮะ
ReLEx จะแพงกว่านิดหน่อยอะค่ะ
ครับ ตอนนี้ทำอยู่ประมาณเท่าไหร่ฮะเลสิกทีนึงเนี่ย
คือ
เอาแบบ ReLEx เลยเออ
โปรโมชั่น ReLEx อยู่แสนหนึ่งอะค่ะ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาท
ใช่ถ้าเป็นเฟมโตเลสิกเก้าหมื่นเก้าพันค่ะ
ครับคำถามของคนทั่วไปก็คือเขาบอกว่าตาเป็นอวัยวะที่สำคัญมากเอาง่ายๆฉันอาจจะเป็นฉันอาจจะซวยอ่ะปุ๊บปั๊บยิงไปยิงมาบอดขึ้นมาหรือมีอะไรขึ้นมาเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่คนหลายคนเขากลัวตรงนี้คุณหมอว่ายังไง
โอกาสที่จะคือจะบอกว่าทุกอย่างทางการแพทย์นะคะมันไม่มีอะไรที่จะร้อยเปอร์เซ็นต์หมอไม่สามารถบอกได้ว่ามันจะชัดเป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าแต่ละคนมันก็จะมีความเสี่ยงที่ต่างกันทีนี้ถ้าประเมินดูคือเลสิกเป็นการผ่าตัดที่ได้ผลค่อนข้างดีมากเป็นการผ่าตัดที่ทำเยอะมากๆแทบจะที่สุดในโลกอะค่ะเพราะว่า
ครับ ครับ
จริงๆมันคนคนสายตาสั้นสายตายาวมันค่อนข้างเยอะอยู่แล้วแล้วมันก็เป็นการผ่าตัดที่ได้ผลดีค่อนข้างมากๆ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ร่วมมือดีนะคะเครื่องมือ
ร่วมมือดีต้องร่วมร่วมมือดีต้องทำยังไงฮะ
ทุกอย่าง ก็คือมันจะปกติ
อย่างงอแงนะฮะ เสียวรอก่อนคุณหมอ
ต้องอยู่นิ่งๆนะคะแล้วก็มันจะมีไฟให้มองไม่ยากเลยนะคะก็อยู่นิ่งๆอย่างยิงเลเซอร์เนี่ยใช้เวลาประมาณสิบเจ็ดวินาทีเองซึ่งสามารถสามารถอยู่แล้วล่ะคือถ้าเรายิ่งโดยเฉพาะถ้าเราเคยใส่คอนแทคเลนส์มาก่อนเนี่ยอะไรแตะตาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรมาใช่ไหมคะ
ครับ อ่า ครับ ครับ ที่บอกตาหยงตาเหี่ยวนี่โฆษณาเกินจริงไหมที่บอกว่าอะไรเนี่ยยิงเป็นตาเหี่ยวคำว่าตาเหี่ยวคืออะไรคือมองต่ำกว่าเส้นปกติป่ะคือผมเข้าใจอย่างนี้เราเราคือปกติเราจะมองเห็นเส้นอะไรนะเขาเรียกศูนย์ใช่ไหมฮะ
คือ อาจจะ ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบปกติจะเห็นยี่สิบยี่สิบตาเหี่ยวคือมองต่ำกว่า
อาจจะเห็นได้ดีกว่านั้น คือไม่ได้
ขึ้นอยู่กับคนใช่ไหมอันนี้
ใช่ขึ้นอยู่กับคนคือบางคนเนี่ยหลังทำเสร็จก็อาจจะเห็นได้ดีกว่าแว่นที่เคยใส่นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่หมอไม่ได้บอกว่าทำเสร็จแล้วมันจะดีไปกว่าแว่น สมมติคอนแทคเลนส์หรือแว่นเคยใส่แล้วดียังไง มันจะได้ดีประมาณนั้นนะคะ โดยรวมๆที่ผ่านมาก็คือจากคุยกับคนไข้ก็คือคนไข้ก็จะ happy ตรงที่ชีวิตมันสบายคือตื่นขึ้นมาอ่ะฉันก็ไปทำนู่นทำนี่ได้เลย
ใช่ ชัดเลยตื่นมาชัดเลย
ใช่ประมาณอย่างนั้นนะคะ
ได้ครับคุณหมอครับวันนี้ขอบคุณหมอมากนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ว้าว
เจ๋งจริงนะพี่แชมป์บอกไม่ต้องใส่แว่นแล้วสมัยนี้ยิงเลสิกเอา
ครับผม อืม ถูกต้องนะจริงๆเนี่ยผมคิดว่าใครเป็นนักกีฬาทีมชาติเนี่ยจริงๆเนี่ยทางสมาคมควรจะเป็นคนที่ช่วยซะด้วยซ้ำ
อืม อื
นะ
มคุณผู้ชมรออยู่พี่แชมป์
อะไร
รองเท้าเมสซี่เจอยู่ไหน
รองเท้าเมสซี่เจนะครับแน่นอนแจกก็อยากให้คุณผู้ชมเข้าไปติดตามรายละเอียดได้นะครับใครดูรายการนี้ก่อนก็จะทราบก่อนเข้าไปดูได้นะครับที่
ที่บอกจะแจก ค่ะ
Facebook ของเราอ่ะขึ้นนะทีมงาน
ติดติดติด
ขึ้นมาเอาละคุณผู้ชมครับก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขสุดสัปดาห์แล้วก็คืนนี้
อืม
เวลาเดิมเวลาดีนะคุณผู้ชมครับอีกหนึ่งรายการคุณผู้ชมฮะ
สบาย
สปอร์ตมาเฟียเจ้าพ่อ
อืม
วงการกีฬาตัวพ่อ
อืม ตัวพ่อก็คือพี่นั่นเอง
นะฮะคุณผู้ชมครับคืนนี้สี่ทุ่มเจอกันนะครับทางช่องสาม
ค่ะ
Variety ช่อง
ช่อง ยี่สิบแปด หรือว่า สามสิบแปด นั่นเองค่ะอืม
ถูกต้องครับคุณผู้ชมครับและเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับพบกันนะครับในรายการแชมป์จัดไปบ่ายโมงนะฮะทางช่องสาม Family ช่องสิบสามหรือว่ายี่สิบสาม
หรือว่ายี่สิบสามค่ะ
วันนี้ผมแชมป์และคุณวิวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ